ผมว่าเขาแบบยิงเพื่อน
เฮ้ยยิงอะไร
เป็นไงพี่
มันเขายิงเพื่อนเราหรือเปล่าเนี่ยคนน่ะ
ทำอะไร
ไอตัวนี้มันจะยิงมั่วเลย
ทำอะไรกระสุนหมดแล้วนี่ฮะ
กระสุนหมดแล้วเนี่ยฮะ
ทำอะไร
ไอตัวที่มันยิงเราตายอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ มันยิงมั่วเลย มันยิงเล่นจนกระสุนหมดจนเพื่อนไปด่าแล้วนะ
ใจหรือเปล่า
ใช่เหรอ
จ่าว่าแล้ว ทหารยิงเล่นโดนจ่าด่าแล้ว
มึงยิงเล่นจนกระสุนหมดเลยนี่แล้วกูจะเอาอะไรยิงเฮ้ยมึงคิดมั่งหรือเปล่า
ฮะ
ถ้าฝั่งนู้นมันเอารถถังเข้ามานะใครจะยิงมึงยิงได้ไหมนอกจากกูสองคนเป็นปืนเอทีเนี่ยมึงใช้หมดแล้ว มึงตอบมึงเข้าทหารมาได้ยังไง มึงเห็นรถถังเหรอไหนมึงชี้เป้าไหนที่
มึงเป็นคนไทยใช่ไหม Can you speak English? You know Thailand, okay?
เดี๋ยวพวกกูยิงให้มึงบ่ต้องยิง
You know me?
บ่แม่น
นี่
ยิงต้องสร้างนัดแล้วมึงบ่แม่นแล้วอย่างนี้
Look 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 โอเค Careful careful.
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมเชือดดินให้คนดูอ่ะฮะ
Low low ammo, okay? Low ammo. You see, you see นี่ you see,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  you see นี่ you see, you see, you see เออปั่นตาม
เฮ้ยเฮ้ย
มึงแปลกระสุนมา
จะรั่ว
เฮ้ยมันใส่กระสุนใหม่เลยว่ะของเท่ว่ะ
คุณแจ็คอยู่ไหนคุณแจ็คอยู่ไหน
ฮัลโหลครับผมขอผมได้หรือเปล่า
โอ้ยิงหมดไม่สนลูกใคร
มันยิงเล่นแล้ว มันยิงอะไร
Oh yeah, oh yeah.
550
โอ้ผมโดนยิง ยิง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  โจมตีโจมตี คอนทรา ไอเสือบุกไอเสือยิงไอเสือ
ทำไมอ่ะ
เล่นนั่นกันนี่ เล่นอยู่เซิร์ฟนั้น
ศัตรูร่วงละร่วงหนึ่ง
แล้วทำไมไม่ได้เซิร์ฟนั้นอ่ะ
ไม่รู้คนเยอะมั้งครับคนนี้เซิร์ฟน้อยอยู่เลย เอ้ยเซิร์ฟน้อยเอ้ยไม่ใช่คนน้อยอยู่เซิร์ฟเยอะ เดี๋ยวนะ คุณซีเจน่าจะไม่อยู่ รับลูก เฮ้ยใครแย่งผมยิงวะ กำลังเล็ง
<laughs> ไปเดี๋ยวไปมุกมาร์คคนเริ่มมากันแล้วเดี๋ยวเราไปทาง mark ผมนะ ไปกันไปกันไป
รับทราบครับจ่ากำลังไป
เดี๋ยวปล่อยให้เขายิง market ไปเราค่อยมา
เป็นไงพี่ข้างหน้า
สบายดีน้อง ว้าว Oh my god
ใครอยู่ผมเข้าไปชาร์จหน่อยดิผมล็อกให้อยู่ ชาลีเข้าไปขวามือ
ตายหมดตายหมดตายหมดผมตุยหลังได้สำเร็จ
มีชาลีอีกตัวนะ
รับทราบผมกำลังเจอปัญหาใหญ่มันอยู่ในเมืองอีก What the fuck's going on man ไอ้เหี้ยเสียงยิงไม่ได้ยินเลย แบบนี้เหล็กเล็กหรือว่า ไม่ที่ในเมืองเรามีคนเหรอ
ใช่พี่ใช่
อะไรทหาร
วิทยายิงวิทยายิง
รับทราบ
โอเคสวยครับธงแคปขึ้นแล้ว
ขึ้นหนึ่งครับขึ้นหนึ่ง
หมอ
ช่วยเพื่อนหน่อย
หมอชุบด้วย
วิทยาบุกวิทยาบุกทุกคนวิทยาบุกรบก่อน
รถอะไรวะเนี่ย
ผมทำอะไรไม่ได้
ไทเกอร์อยู่นี่เลย หมอฮิวหน่อย
หมอ มาหาหมอหมอหิวไว้ ตรงนี้ได้อยู่ ทำใจให้
พี่ยาอยู่ไหน
เรียบร้อยแล้วครับทหารลุยต่อ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าระวังข้างหน้า สองคน
โอ้สปิตี้ เดฟ
เฮ้ย
ที่ยิงน้องอ่ะ
เอ้าเฮ้ยผมนึกว่ามันเข้าหลังผมกำลังจะวอเลย
แป๊บนึงนะ
ผมดีแล้วผมดีแล้ว
ตายหนึ่งเดฟตายหนึ่ง
อ่ะมันมีสองตัวพี่
พี่กำลังวิ่งไปช่วยเอง
ระวัง ระวังพี่มีสองตัว
อ๋อแอบอยู่นี่ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ที่เดียวนะ
อะไรนะพี่
เดี๋ยวก่อน
save ตัวเองก่อนพี่ save ตัวเองก่อนดูรอบๆก่อนก็ได้พี่
รับทราบ พี่อยู่ใกล้ๆเองใจเย็นนะเดี๋ยวพี่ชุบให้
โอเคโอเค
เข้ามาพุ่งมาผมหน่อยวิ่งไปเกิดแหบข้างล่างก็ได้แล้วก็วิ่งเข้ามาเลย เดี๋ยวผมวางแรลลี่ให้ใหม่
จ้าถ้ารถไม่มี supply เล่นอ่ะ เอ้ยแฮปไม่มี supply เล่นให้ผม
โอ้หลังยิง
จีบไปเติมได้ไหม
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณมากครับ
มึงจะมาอะไรเยอะกันแท้วะ
<laughs>
ไอ้ยัดลูก
หน้านี้เราเกิด คุณเอารถจีไปคันนึง
มิตี้มันยังอยู่ขวานะ
ผมว่าไปคันนึง
มิตี้หลบเลยนะ เข้ามาในสมก
ผมไปสองคันเลย
ใช่
เติมอีก
ขวาพี่ยังยิงไม่โดนลงมาลงมาลงมา ถือปืนไว้นะถือปืนไว้เล็งข้างหน้าเล็งข้างหน้าใช่ใช่ใช่
ถืออยู่ถืออยู่พี่ถืออยู่ถืออยู่เปลี่ยนแม็กรอ
มีใครเกิดเมย์ไหม
ผมเห็นแต่ smoke อะ
มี
พี่ยิงไม่โดนว่ะ
โอเค
สะโพกขนาดนี้ไกลขนาดเสร็จแล้ว
เดี๋ยว
ทำตามหน้าที่ตัวเองเลย
โอเคพี่
คุณ
ไปสั่ง supply
ดอสคุณไปเติมบาโวก่อนแล้วกันนะ แต่ผมจะขับไปเลยผมเก็บตรงหน้า ทีมได้ไหมวันนี้
พี่ไม่เจอมันแล้วมันหนีไปแล้วน้อง
ไม่ได้จะต้องไปวางเรดิโอตรง
เฮ้ยผมเห็นต้นนึง
แถวเนี้ย
น่าจะอยู่ในเมืองตรงนี้
สองฝั่ง
เนี่ย
ไม่ต้องดูในเมืองเลย
ใช่ใช่
ผม
ใช่โอเคเล่นในเมือง
ขับมาทำเลยเลยดิ แต่เดี๋ยวโทรมันก็ลำบาก
อู้ในเมืองมีแต่มันเลยสปิตี้
มันโลว่ารันง่ายด้วย
ได้อยู่นะแต่ว่า
ผมว่าไม่น่าทันแล้วคนเรามันน้อยใช่ใช่ใช่มันเยอะ
มันเยอะ เนี่ย
สปิตี้พี่วิ่งไปขวานะ
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
เฮ้ยมีสายสุดนอนอยู่อมอยู่เดี๋ยวพี่จะกัน พี่น่าจะยิงได้
ผมดูฝั่งขวาอยู่
น่าจะตายเปล่าวะ
เอางี้เดี๋ยวเราโฮตรงนี้ไว้ก่อนผมจะไปวางเรดิโอ เดินไปดับแอบแล้วคุณมาก่อน
พี่ว่ามันน่าจะตาย
โอเคพี่
โอ้โอ้พี่โดนระเบิด
เฮ้ย
พี่โดนระเบิด เดฟหลบด้วยน้อง อันตรายอันตราย
โอเคพี่ ถือโอเคเลย
เฮ้ย
แตก เฮ้ยพี่วอหลังเข้า พี่วอหลัง
ตาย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  อุ้ยหลังเพียบเลยยัดลูก
ชนะแล้ว
หลังเพียบเลย โอ้โหเสียงก็ดัง